สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคุณพ่อของซีครับก็จะมาไล่ Scale คีย์บอร์ดนะครับโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับ เพื่อที่จะเอาไปสอนให้กับอาซีในคลิปถัดไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ จริงๆแล้วนะครับคุณพ่อของซีก็ไม่ค่อยมีความรู้นะครับเกี่ยวกับคีย์บอร์ดสักเท่าไหร่ครับก็ใช้การเรียนรู้ฝึกฝนเอานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาฝึก วิธีการไล่ Scale กันเลยดีกว่านะครับ โดยการนับนิ้วนะครับ มือซ้ายนะครับเราจะใช้ octave 1กับ octave 2นะครับ โดยการนับนิ้วเลยนะครับ นิ้วก้อยนะครับมือซ้ายเป็น1นะครับ นิ้วนางเป็น2 นิ้วกลางเป็น3 นิ้วชี้เป็น4 นิ้วหัวแม่มือเป็น5นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรา มาลองไล่กันเลยดีกว่านะครับ 1 2 3 4 5 3 4 5 นะครับ สังเกตนิ้วกลางดีๆนะครับเริ่มใหม่นะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ส่วนของนิ้วกลางจะไขว้มานะครับ 3 4 5 นะครับ อีกรอบนึงนะครับ 1 2 3 4 5 3 4 5 นะครับ ถ้าเราจะไล่เป็นโน้ตก็โดเรมีฟาซอลลาทีโด อีกหนึ่งรอบนะครับโดเรมีฟาซอลลาทีโด ไล่มาเสร็จแล้ว เราก็ต้องฝึกไล่กลับไปด้วยนะครับ 5 4 3 5 4 3 2 1 นะครับ สังเกตนิ้วหัวแม่มือดีๆนะครับ 5 4 3 ก่อนนะครับ นิ้วหัวแม่มือจะไขว้มานะครับ เป็น 5 4 3 2 1 นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับช้าๆนะครับ 5 4 3 5 4 3 2 1 นะครับ หรือเราจะได้เป็นโน้ตก็ โด ทีลาซอลฟามีเรโด octave 1 octave 2ก็เหมือนกันครับก็ 1 2 3 4 5 3 4 5 โดเรมีฟาซอลลาทีโด ไล่มาเสร็จแล้ว เราก็ต้อง ไล่ย้อนกลับด้วยนะครับ 5 4 3 5 4 3 2 1 นะครับ หรือจะได้เป็นโน้ตก็ โดทีลาซอนฟามีเรโด นะครับ octave 1 octave 2มือซ้ายนะครับ 1 2 3 4 5 3 4 5 นะครับ และก็ย้อนกลับก็ 5 4 3 5 4 3 2 1 นะครับ นะครับ octave 1 octave 2 มือซ้ายนะครับ มา octave 3 4 5 มือขวานะครับ โอเคครับ ส่วนของมือขวาเนี่ยเราจะได้ตั้งแต่ นิ้วหัวแม่มือเป็น1ครับ นิ้วชี้เป็น2 นิ้วกลางเป็น3 นิ้วนางเป็น4 แล้วก็ นิ้วก้อยเป็น5นะครับโอเคนะครับ octave 3นะครับ 1 2 3นะครับ ดูดีๆนะครับ 1 2 3 นิ้วหัวแม่มือนะครับ1 2 3 4 5นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับช้าๆนะครับ 1 2 3 ก่อนนะครับ แล้วก็นิ้วหัวแม่มือจะไขว้มานะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราจะได้เป็นโน้ตก็ โดเรมีฟาซอลาทีโด โอเคครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ โดเรมีฟาซอลาทีโด ไล่มาเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ ก็ฝึกไล่กลับนะครับ 5 4 3 2 1ดูดีๆครับ ดูนิ้วกลางดีๆนะครับ 5 4 3 2 1 3 2 1 นะครับ ถ้าเราจะได้เป็นโน้ตก็ โดทีลาซอนฟามีเรโด อีกหนึ่งรอบครับ โดทีลาซอนฟามีเรโดนะครับ octave 4 octave 5ก็เหมือนเดิมครับ 1 2 3 1 2 3 4 5 โดเรมีฟาซอลาทีโด 5 4 3 2 1 3 2 1 โดทีลาซอนฟามีเรโดนะครับ octave 5ก็เหมือนเดิมครับ 1 2 3 1 2 3 4 5 โดเรมีฟาซอลาทีโด 5 4 3 2 1 3 2 1 โดทีลาซอนฟามีเรโด นะครับ ก็ คงมีประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคุณพ่อของซีก็ได้ทำการทบทวนนะครับ ในการไล่ Scale ครับโดเรมีฟาซอลาทีโดนะครับเพื่อที่จะนำไปสอนให้กับ อาซี ในคลิปถัดไปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ครับคุณพ่อของซีก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ